สวัสดีครับวิ่งเล่นวันนี้เราอยู่ที่ สวนสาธารณะวงแหวนพุทธมณฑลสายสองนะครับวันนี้เรา จะมาวิ่ง half กัน
หาบหาบ
ฮะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไอ้พึ่งเหรอ ทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่งออกตัวครับ
เราไม่ได้คุยกันอย่างนั้นเหรอเมื่อกี้
ยังครับ
ยังเหรอ ตอนนี้ผ่านไปเท่าไหร่แล้ว
คิดไปเอง คิดเองเออเองคนเดียว
อันนี้ผ่านไปสิบกิโลกว่าแล้วใช่ปะ เออสิบโลแล้วครับอันนั้นเป็น elite เขา tempo กัน โอ้โหส่วนพวกเราเป็นไง
น่าจะ long run นะไม่ได้ tempo
เอาเหรอเออ long run ใช่ไหม
เพราะนี้เราวิ่งมาก็สิบเอ็ดโลแล้วเขาคิดว่าเขาวิ่งกว่า
เออว่ะ แต่เห็นมันเร็วเลยนึกว่า tempo
นานกว่าเราเท่าไหร่ ก็น่าจะวิ่ง long run pace tempo เราอะอะไร
ตอนแรกคิดว่า tempo ไม่ใช่ long run แบบ pace ที่เราวิ่ง สิบ เค ก็จะตายครับ
น่าจะเลิกกันแต่ตีสาม
ครับตอนนี้ก็เราวิ่งมาประมาณสิบโลแล้ว
ตีสอง
เมื่อกี้เมื่อเช้าฝนตก แฉะหมดเลยครับอันนี้มันหยุดแล้วเมื่อเช้านี้คือลงเม็ดหนากว่านี้นะครับแต่เราก็วิ่งวิ่งกันไปแล้ว เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ อันนี้ก็พักสิบกิโล แล้ววิ่งต่อ พร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมกลับบ้าน
อ๋อเมื่อกี้ไปทำอะไรมาเปลี่ยนถุงเท้าใหม่อ๋อโอเคครับเข้าสู่เซตที่
เปลี่ยนเปลี่ยนถุงเท้าใหม่ถุงเท้าเปียก สาม
เซตที่สาม
อ๋อเอาไว้ถุงเท้า
ใช่ไหม เออเซตที่สามของเราก็เซตหนึ่งประมาณห้ากิโล
เซต ใช่เซตสุดท้ายละ
ยัง
อ๋อยังเหรอ
อีกสองเซต อีกสองเซตครับป่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อเราวิ่ง pace เท่าไหร่นะเมื่อกี้ห้าเท่าไหร่
ห้าสามศูนย์
ประมาณห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์โอเค
ห้าสามศูนย์ไม่เกินห้าสี่ศูนย์
เราตั้งใจที่จะจบ half ใน เวลาใน
แทนด้วยเหรอ
pace ใน pace เท่าไหร่
ไม่รู้ ห้าสี่ศูนย์
ต่ำกว่าห้าสี่ศูนย์ โอเคเราไปต่อ
โหลื่นปึ๊บเลยอ่ะ
ถุงเท้าใช่ไหม ตอนนี้สิบสี่กิโลแล้วครับ อันนี้ก็เพจประมาณ ห้าสามศูนย์ เดี๋ยวอีกประมาณไม่เกิน สามร้อยเมตรเดี๋ยวเราพัก กินน้ำเติมเจลรอบสุดท้าย ก่อนที่จะวิ่งอีก ประมาณห้ากิโลหกกิโล อันนี้เราเติมเจลนะครับ ไหนเขาดูเจลอีกทีดิ
พอเสร็จแล้วเราก็กลับบ้าน
กินเจลเพื่อมีแรงกลับบ้าน
ใช่
อันนี้เราผ่านไป
กลับไปได้มีแรง
เหลืออีกหนึ่งเซต ยาวๆฮะ
เร่งอ่ะโค้ช คุมเพจดีๆหน่อย
อ๋อโอเคโอเค
เอาไง
ก็เนี่ย
หรือจะเร่ง
ก็เท่าตอนแรกไง
เร่งได้นะคือไม่ total time ตอนเนี้ยก็
ดีแล้ว
เร็วแล้วห้าสามกว่าแล้วนะ
อ๋อโอเค งั้นก็ห้าสามศูนย์ไป
คือจะขิงเขาหรือจะเอาแบบขาดหรือเอายังไง
เฮ้ย
บอกเป้าหมายมา
ถ้าเราทำได้เราก็ต้องกระชากไปสัก ห้าวิอะ ไอ้กระชาก
โหดมาก
กระชากเข้าไปสักห้าวิ เริ่มเซตสุดท้ายแล้วครับ เหลืออีกประมาณหกโลนิดๆด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังเขาไมเลทน้อยเขาอาจจะต้อง อึดนิดนึง
ต้องต้องฝืนนิดนึงนะข้างหลังอะ อย่าถอดใจ วันนี้เรามีภารกิจต้องทำให้ได้ ตอนนี้สัมภาษณ์หน่อยครับความรู้สึกของคนที่กำลังจะวิ่งจบฮาล์ฟด้วยเพสประมาณ ห้าจุดสามห้า ครับ อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดไม่เป็นคำแล้วครับ อันนี้คือดีใจมากตื้นตันจนพูดไม่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่องเปลี่ยนช่องด้วย ตอนนี้กิโลเมตรที่ สิบห้าจุดสี่ศูนย์ นะครับ ทำให้เอสนำเป็น pacer คง pace ห้าสามศูนย์ไว้ ส่วนเขาก็เป็นผู้ตามที่ดี
ไม่อยากตามแล้ว
โดนบังคับใช่ไหม
ท่าเดิม
ค่าประจำตัว
ได้ยัง
เออ
เฮ้ย
เออ
สามโลที่เหลือ
ใส่หมวกอาดิดาสและทรงพลัง
อ๋อเหรอ จริงเหรอ
จริง
พลังมาเลยเหรอ
ปกติวิ่งมาละกี่โลครับ
ห้าโลครับ
โลนี้ครับ
วันนี้
โค้ชให้มาจัดโปรแกรมยี่สิบเอ็ดครับ แล้ว อาทิตย์ที่ผ่านมาจันทร์ถึงศุกร์ มีห้าโลหนึ่งวันเจ็ดโลสองวันแล้วก็สิบโลวันหนึ่ง
ไมเลจเยอะมากครับ
พอวันนี้ปุ๊บ
ยี่สิบเอ็ดเลยครับ
โอ้โหก้าวกระโดดมากเลยครับ
เป็นการ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เห็นตารางโค้ชบอกสี่สองเลยครับ
ไปคนเดียวนะครับสี่สอง
อ่ะเซตสุดท้ายสามกิโล ไป
ถามว่าไหวไหม ตอบเลย
ไม่มีทางหยุด
ไม่ไหวแล้ว
ไปครับ สวัสดีครับ
กี่โลอ่ะได้กี่โลอ่ะ
สิบแปดแล้ว
อ๋อเอาแล้วแหละยี่สิบเอ็ดจริงเหรอ
สวัสดีครับ นี่บอลครับจากบอลทุรัน
ดูดิ ผัดกันถ่ายด้วย คุณโอ๊ยครับ
ใกล้
ถ่ายด้วยกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปลี่ยนถุงเท้าแล้วรอบสอง
นี่บอลทุรัน
ใช่
ครับแพ้โอ้
เอ่อบอลทุรันกับวิ่งเล่นมาเจอกันวันนี้วิ่งอะไร
วันนี้วิ่งเล่นเลยคันนี้ส่งชื่อช่องเลย
เหรอ ตอนแรกจะไปนู่นใช่ปะ
ใช่ ตอนแรกจะไปลงคอร์ด
ฝนตก อืม
ปรากฏว่าฝนตก น้องๆก็เลยถามว่าเอาไงดีครับโค้ช
อืม
ไม่รอดครับ
ไม่รอดมานี่เลย
มานี่เลย ใกล้บ้าน
นี่ก็สิบแปดแล้วสามโล
วันนี้ผมวิ่งเล่นครับพรุ่งนี้วิ่งยาว
เท่าไหร่
อ๋อ
ยี่สิบเอ็ด
กันลื่นอ่ะ
ที่นี่
น่าจะสวนรถไฟ
กันลื่น
อ๋อไปด้วยกัน
เออเออ
ไปกันหมดเลยทั้งทีม
เพจเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ใช่
เพจเท่าไหร่
เพจ โซนสองนะ
สี่อ๋อ โอเค
นั่นแหละ ประมาณนั้น
ครับผมโอเคเดี๋ยวไปวิ่งต่อสามโล บอลทุรันนะครับติดตามได้ฝากช่อง
ฝากช่องครับ บอลทุรันครับ
มีรองเท้าใหม่ยังตอนนี้
รองเท้าใหม่เดี๋ยวรีวิวคู่นี้
เออนี่คู่นี้ครับ
อ๋อมันเข้าไปซับ
ครบร้อยโลแล้ว
โอ้ร้อยโลนะครับ Adios Pro สาม
ใช่
อ่าเดี๋ยวไปดูได้ที่บอลทุรันนะครับโอเคครับ
บอลทุรันนะ
ยี่สิบกิโลเมตรแล้วครับ สบายมากเลยนะเอส มันดีมากเลยวันนี้
ดีที่ไม่ตายครับ
<laughs> วิ่ง ตากฝนลุยน้ำ ลมเย็น อีกหนึ่งกิโลแล้วครบยี่สิบเอ็ดแล้ว ภารกิจแรกของ ASICS Metaspeed Sky Plus Long Run นะครับยี่สิบเอ็ดโล
ลองรัน ครับใช่ครับ
หาครับครั้งแรกเลยคู่นี้
ได้ test หลาย สภาพอากาศเลยนะฮะ
ใช่
วันนี้
ลุยมาทุกที่ ถ้าลุยน้ำลุยฝนก็วันนี้สองครั้งที่สองแล้ว พอดีพื้นตรงนี้ดีหน่อยนะ ตรงนี้เป็นลาดยางครับก็มี น้ำขังเป็นระยะ วันนี้ครบแล้ว ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตรครับ เช้าวันนี้ ครับ กับ Metaspeed Sky Plus ที่สวนสาธารณะวงแหวนพุทธมณฑลสายสองครับ เดี๋ยวมาดูกันกับคู่นี้ นี่ผู้ชนะของเราวันนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด กิโลน้องเอ็กซ์ <laughs> กากเลือดเลยเหรอครับ วันนี้ X จบที่ ยี่สิบเอ็ด โลครับ อะไรวะเนี่ย มองไม่เห็น ห้า เพชรห้าสามสาม โอ้ ไม่ธรรมดา เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
สกายเห็นเป็น
ครับ ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ กับ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร เมื่อเช้านี้นะครับ ด้วยคู่นี้ นี่ Asics Metaspeed Sky Plus นะครับ ตัวนี้สภาพนี้เลย นี่สภาพหลังวิ่งเสร็จ ยี่สิบเอ็ด กิโล ด้วยช่วงที่เราวิ่งนะครับ ก็เมื่อเช้านี้เนี่ย สิบ กิโลเมตรแรกฝนตกนะครับ ฝนตกบางๆลงมาตลอดทางนะครับ ก็ดีว่าที่สวนสาธารณะที่วิ่งเนี่ยมันก็จะมีทางข้างบนนะครับ ถนนข้างบน ถนนลอยฟ้าที่บังฝนได้ระดับหนึ่งนะครับ เราก็ยังวิ่งได้อยู่ สิบ กิโลแรกนี่คือฝนตกตลอดไม่ได้ถือกล้องถ่ายนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในช่วงหลังๆมาก็เริ่มหยุดละ ฝนหยุดก็วิ่งได้สบายขึ้นนะครับ แต่ก็สภาพพื้นถนนที่วิ่งนี่ก็คือเปียกตลอดทางนะครับ มีเปียก แล้วก็มีแบบเปียกแบบน้ำขังนะครับ เออ แต่น้ำขังเราก็ไม่ได้ค่อยได้ไปวิ่งเหยียบเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวในพื้นในการวิ่งตัวพื้นลาดยางที่เป็นพื้นเปียกเนี่ย เออ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกยางตัวนี้ดีนะครับ เกาะถนนได้ดี ด้วยหน้าสัมผัสพื้นตรงลงหน้าเท้าตัวนี้ก็ค่อนข้างกว้างนะครับ ก็วิ่งสภาพพื้นเปียกได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ กับตัวนี้ถ้าถามว่าในเรื่องของการวิ่งระยะไกลนะครับ ยี่สิบเอ็ด กิโลก็คือทำได้ดีเลย ผ่านฉลุยวิ่งสบายนะครับ วิ่งสบายไม่เจ็บเท้านะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย เอ่อ เราก็วิ่งที่เพจประมาณ ห้าสามศูนย์ นะครับ เมื่อกี้ก็เฉลี่ย ถ้าจบที่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเฉลี่ยรวมทั้งหมดก็ประมาณ ห้าจุดสามหก นะครับ ก็ทำความเร็วประมาณนี้นะครับ มีบวกเพิ่มบวกบวกลบนิดหน่อยนะครับ กับความเร็วตัวนี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่วิ่งไกลได้ดีคู่หนึ่งนะครับ ถ้าคนที่ใส่แล้วเนี่ยหมายถึงการสวมใส่ที่ลงตัวแล้วนะครับ ไม่มีการบาดเจ็บหรือว่าการกัดตรงไหนเนี่ยถ้าวิ่งไกลตัวนี้ผมว่าวิ่งวิ่งวิ่งสบาย แล้วก็วิ่งได้ ส่งแรงได้ดีนะครับ ตามสไตล์ของรองเท้านะครับ อยู่ที่ท่าวิ่งของเราเป็นยังไงนะครับ ถ้าตัวนี้ก็จะเน้นลงที่ หน้าเท้านะครับ แล้วก็ take off ออกไปนะครับ เป็นการใช้แรงของตัว โฟม แล้วก็ตัวแผ่นคาร์บอนของตัวนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้ลองแล้วนะครับกับ ตัว Sky Plus ตัวนี้กับ ยี่สิบเอ็ด โลถือว่า โอเคผ่านใช้ได้นะครับ ก็ challenge หน้าก็อาจจะเป็น มี มีแผนนะครับที่จะไปวิ่งงานของ ASICS นี่แหละ เนื่องจากที่เราซื้อรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็เขาก็จะให้ตัวคูปองไปลอตโต้วิ่งในงาน Meta Metaspeed นะครับเป็นรองเท้าของ ASICS เนี่ย สิบ กิโลนะครับ จัดที่ Stadium One นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็ไปวิ่ง สิบ กิโลกันไปร่วมงานนะครับ ก็ วิ่งเก็บภาพบรรยากาศกันเดี๋ยวดูกันว่าจะได้ไปไหม <laughs> นะครับ แต่เบื้องต้นก็คือสมัครเรียบร้อยแล้วก็คือสมัครฟรีจาก คนที่ซื้อรองเท้าคู่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปหน้าของวิ่งเล่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe วิ่งเล่นของเราด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานคลิปต่างๆนะครับ ถ้าชอบ เอ่อถ้ามีคอมเมนต์อะไรอยากเสนออยากคุยกันก็เชิญได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ไปพบกันครับ สวัสดีครับ